สวัสดีครับผมเซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถไถมือสองนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม เริ่มจากคันนี้เลยคันนี้จะเป็น แอล ห้าสิบ นะครับตัว เอส พี นะครับแต่ว่าเป็นมือสองนะครับอันนี้ก็เข้ามาใหม่ สี่สิบแรงห้าสิบแรงครับมีเยอะคันนี้ก็สามสิบสองแรงครับผมเข้ามาใหม่ๆนะครับผม สำหรับรุ่นห้าสิบแรงราคาเขาจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ขึ้นนะครับผม ห้าแสน ขึ้นถึง หกแสน สามสิบสองแรงก็อยู่ที่ สามแสน ขึ้นถึง สี่แสน นะครับผม ส่วนสี่สิบแรงครับผมสี่สิบแรงราคาจะอยู่ที่ สี่แสน ขึ้นถึง ห้าแสน นะครับผม รถมือสองที่ร้านราคาพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วก็ปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับผม ถ้าปรับสภาพทำสีแล้วก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรถมือสอง นี่เลยคันนี้ปรับสภาพแล้วรอส่งนะครับผมนี่ ปรับสภาพให้สวยๆครับผม ครับคันนี้ก็ห้าสิบแรงครับมือสองปรับสภาพให้สวยๆนะครับผม นี่ครับรถเข้ามาใหม่นะครับผม เข้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หกนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับผมติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่ครับคันนี้ก็สามสิบสองแรงครับผมยังไม่ได้ล้างนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาทางร้านนะครับผมยังไม่ได้ล้าง ครับผมรถมีหลายคันหลายราคานะครับ
ตามนั้นเลยครับ
นี่เลยครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับผม หรือจะเป็นฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็มีครับรถมือสองเหมือนกันครับผมฝั่งนู้นมีเยอะครับรถบุ้งกี ครับผมบุ้งกีเกษตรนะครับผมหรือว่ารถรุ่น M ครับก็มีนะครับผม รุ่น M ตอนนี้รุ่น M ก็จะมี เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู ห้า นะครับผมที่มีในร้านอ่า เอ็ม หก ไอ รุ่นไหนนะ เอ็ม หกสิบ ครับผมมีอีกรุ่นหนึ่ง ครับผม มาด้านนี้ต่อครับผมมาดูรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม มีหลายคันหลายราคานะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับผม เข้ามาเยอะครับผมอันนี้ก็เตรียมล้างกันครับผม ช่างบอกล้างไม่ทันแล้วครับรถเข้ามาเยอะมากครับผมนี่เลยเตรียมล้างเตรียมครับผม ใช่ หลายคันมากครับผม รถมีเยอะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับผมครับผมเห็นไหมครับผม ในลานด้านล่างนะครับ มีเยอะครับผม ทางร้านเป็นศูนย์คูโบต้าบ้านดุงครับศูนย์ใหญ่นะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับเซลต่อหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ทักเข้ามาหรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม เซลต่อยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับผมนี่ นี่คัน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตู้แอร์ครับผม คันนี้รอเอาไปปรับสภาพนะครับ คันนี้มีเจ้าของแล้วสภาพสวยสวยมากครับคันนี้ หลุดเข้ามาคันนึงตู้แอร์ครับผมสวยมาก โอเค จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ